สวัสดีค่ะ อู้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และสวัสดีเหล่าดวงวิญญาณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณริปเปอร์ สวัสดีพี่ยอดนะคะ สวัสดีคุณแกนิด คุณแพรว่า คุณโรบิอุดนะคะ คุณจูดี้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดี ผีบุก เอ้ย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาแบบเงียบๆนิดนึงเนาะ สวัสดีคุณ กิต ค่ะ ค่ะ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  กิตติยา สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน เพิ่งมาดูครั้งแรก ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ก็ วันนี้เนี่ย แพนด้าจะมา เหมือนกับพาทำ เขาเรียกว่า meditation ง่ายๆนะคะ เออ ก็ อาจจะไลฟ์ไม่นานมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ย แพนด้าเองก็ เอ่อ เขาเรียกว่าพยายามฝึกตัวเองอยู่ด้วยนะคะ อาจจะไลฟ์ไม่นาน วันนี้จะไม่มีเสียง alert นะคะ แล้วก็จะไม่มี บี จี เอ็ม เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะชวนทำนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ น่าจะประมาณ สิบ นาทีได้เนาะ อ๋อ คนไหนสนใจนะคะ ก็ฟังด้วยกันได้เลยนะ เป็นเหมือนการทำ meditation ง่ายๆนะคะ เหมือน trance นิดนึงละกัน แพนด้าก็จะพูดสคริปต์นะคะ ทุกคนก็ฟังตาม แล้วก็ลองคิดตามนะคะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ วันนี้แพนด้าถือศีลแปดเนาะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า ถ้าศีลแปดแล้วเรื่องการไลฟ์เนี่ยจะต้องทำตัวยังไงนะคะ เอาเป็นว่า <laughs> จะมาอยู่ ถือว่ามาเป็นเหมือนกับพาทำสมาธิเนี่ยออกปฏิบัติไปด้วยเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะแพนด้าเองอะก็ตั้งใจในการพยายามเข้าถึงการถือศีลเนาะ แต่ถ้าถามว่าเป็นไหมก็ไม่รู้มากนะคะ ทำอย่างที่เขาบอกมานะคะ และก็อาจจะทำไม่ถูกด้วยนะ แต่ว่านี่คืออีกผลอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะไม่ได้วอแวหรือหัวเราะหรือว่าอาจจะไม่ได้พูดคุยในเชิงเล่นมากแล้วกันนะคะ แพนด้าพยายามจะพูดอย่างมีสติ <laughs> อย่างสงบปากและสงบคำในวันนี้นะคะ แม้แต่ตัวเองก็จะรู้สึกแปลกๆ แล้วก็จะพยายามพูดให้ช้าลงด้วย เพราะว่าเรากำลังพยายามจะพูดทุกคำอย่างมีสติจริงๆนะคะ อืม สวัสดีคุณเนเจอร์ด้วยนะคะ โอ้ รู้สึกแปลกนะคะ แปลก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะ มันน่างงตัวเองเหมือนกันนะ โอเค โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่นั่งอยู่เนาะ อยากจะลองเปลี่ยนท่าทางเป็นนอนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะนั่งหรือนอนได้หมดเลยเนาะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็แนะนำให้นั่งหลังพิงนะคะ ถ้าหากว่ากำลังทำงานอยู่ก็อยากจะให้วางลงชั่วคราว สมมุติว่ากำลังดูวีคนอื่นหรือทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะ ก็ลองฟังดูได้ ถ้ายังไม่อยากทำด้วยกันตอนนี้ เอาไว้โอกาสหน้า ค่อยย้อนกลับมาดูไลฟ์ได้ เพราะก็ยังเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ยังไงสวัสดีทุกคนด้วย อาจจะไม่ได้เอ่ยทักทาย เพราะว่าจะพาทำสมาธิหรือ meditation นะคะ เพื่อความผ่อนคลายโดยเฉพาะเนาะ นานนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็อาจจะพูดช้านะคะ แล้วก็อาจจะพูดเบา ยังไงก็ลองเร่งเสียงดูได้ ปิด บี จี เอ็ม และปิด alert ไว้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า หวังว่าทุกคนจะพร้อมแล้วนะคะ แพนด้าเพิ่มเกณฑ์ให้ก็ได้อ่ะ โอเค ตอนนี้ ขอให้คุณหาที่นั่ง ที่สะดวกสบาย ขยับตัวให้รู้สึกผ่อนคลายที่สุด หลังจากนั้น ก็ให้หลับตาลง อย่างช้าๆ คุณอาจจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อรู้ว่าตอนนี้เรากำลังใช้เวลานี้ เพื่อดูแลร่างกาย และจิตใจของตัวเอง เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ อย่างเต็มที่ สัมผัสความรู้สึกของการหายใจที่เข้ามาในร่างกาย รู้สึกถึงความเย็นที่ค่อยๆไหลเข้ามาในปอด แล้วค่อยๆหายใจออกช้าๆ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป ใช่ ตอนนี้ให้คุณเริ่มรู้สึกถึงการผ่อนคลาย ที่เริ่มจากปลายเท้า ค่อยๆขึ้นไปที่ข้อเท้า รู้สึกถึงการคลายตัวจากทุกกล้ามเนื้อ จากปลายเท้าขึ้นไปยังขา ขึ้น ไปยังเข่า ขึ้น ไปยังต้นขา ค่อยๆให้ความรู้สึกผ่อนคลายนี้ ค่อยๆลามขึ้นไป ที่สะโพก ให้กล้ามเนื้อเหล่านี้ รู้สึกผ่อนคลาย และเบา การผ่อนคลายนี้ ไหล ไปอย่างช้าๆ ขึ้นไปที่ลำตัว ให้รู้สึก ถึงความผ่อนคลายที่สะสมในช่วงท้อง และช่วงหน้าอก ทุกๆการหายใจเข้าออก จะช่วยให้กล้ามเนื้อในร่างกายของคุณ ยืดหยุ่น และผ่อนคลาย มากขึ้น ตอนนี้ ให้คุณหายใจออก พร้อมๆกับการรู้สึกถึงใบหน้าที่ผ่อนคลาย ปล่อย ให้ทุกความเครียด ในใบหน้า ไม่ว่าจะส่วนใดก็ตาม ผ่อนคลายดวงตา ผ่อนคลายขากรรไกร ผ่อนคลาย คอของเรา ผ่อนคลาย หูของเรา ทุกการเกร็งของคิ้ว และกราม ค่อยๆ จางหายไป ใช่ ตอนนี้ คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สบายมากขึ้น ตอนนี้ อยากให้คุณลองนึกถึงเหตุการณ์ หรือความรู้สึก ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน หรือในชีวิตประจำวัน ที่โรงเรียน ที่มหาวิทยาลัย บางครั้ง เราอาจจะต้องเผชิญกับความเครียดต่างๆ จากการทำงาน ความกดดันจากเพื่อนร่วมงาน จากหัวหน้า แม้แต่จากลูกน้อง ในเรื่องงานที่อาจจะยังไม่เสร็จ อาจจะเสร็จไปแล้วแต่ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ คุณอยู่ที่นี่เพื่อให้ตัวเองผ่อนคลาย การรับมือกับอารมณ์เหล่านั้น เริ่มต้นจากการยอมรับมัน ยอมรับว่าความเครียดนั้นเกิดขึ้น และความเครียดที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อคุณรับรู้ได้ถึงอารมณ์เหล่านั้นแล้ว ให้ลองจินตนาการว่าความเครียด และความวิตกกังวลจากงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจากที่ใดก็ตาม ความกดดันจากคนรอบตัว จากภายนอก กลายเป็นหมอกจางสีขาว ที่ค่อยๆเลือนหายไปจากร่างกายของคุณ ทุกลมหายใจที่คุณปล่อยออก เหมือนกับการปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นให้หายไป ทิ้งมันไป ให้มันลอยออกไปในอากาศ เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกเบาขึ้น ใช่ คุณสามารถสัมผัสได้ถึงความสงบที่ลึกขึ้น ลมหายใจของคุณทำให้ความรู้สึกเหล่านั้น ค่อยๆบางลง บางลง และทุกการหายใจจะช่วยให้คุณรู้สึกได้ถึงความสงบที่เพิ่มมากขึ้นในตัวคุณทุกขณะ และคุณเข้าใจว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีสิ่งใด ที่จะทำให้เราหยุดมีความสุขได้ หากเราไม่ต้องการ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ที่ไม่อาจจะเข้ามายุ่งเกี่ยว กับความสงบสุขภายในได้ เพราะคุณรู้ว่าลึกๆแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขอย่างที่สุด ตอนนี้คุณกำลังเริ่มกลับมาจากความผ่อนคลาย ให้รับรู้ว่าการผ่อนคลายนี้ยังคงอยู่ในตัวคุณเสมอ แต่คุณกำลังเตรียมพร้อมที่จะตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่การผ่อนคลายนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และเต็มไปด้วยพลัง คุณเริ่มรู้ถึงการหายใจที่สดชื่นมากขึ้น ลมหายใจของคุณเต็มปอดมากขึ้น กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น พลังเริ่มกลับเข้ามาสู่ตัวคุณอีกครั้ง กล้ามเนื้อของคุณเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คุณเริ่มรับรู้ถึงความตื่นตัวในแต่ละส่วนของร่างกาย ในตอนนี้ คุณอาจจะอยากขยับนิ้วมือหรือเท้าเล็กน้อย ร่างกายของคุณรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง และทุกๆการขยับตัวที่คุณค่อยๆเชื่อมต่อมัน ทำให้คุณรู้สึกมีกำลัง มั่นคง แต่ในขณะเดียวกัน ก็เต็มไปด้วยความสงบ ปลอดภัย และสบายใจ และเมื่อคุณตื่นขึ้น คุณสามารถนำการผ่อนคลายนี้ ไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ เมื่อคุณเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ทั้งในที่ทำงาน หรือจะเป็นชีวิตส่วนตัว คุณสามารถใช้ความสงบนี้ ในการรับมือกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการยอมรับ และเข้าใจอารมณ์นั้น คุณจะรู้สึกมีพลัง ในการจัดการกับสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น และดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้ ใกล้ถึงเวลาที่จะออกสภาวะผ่อนคลาย ให้คุณเริ่มรับรู้ถึงเสียงที่อยู่รอบตัว แสงที่อาจจะลอดผ่านให้คุณได้เห็น รู้สึก ถึงสัมผัส ที่คุณนั่ง หรือนอนอยู่ กลับสู่สภาวะปกติของตนเอง และเมื่อคุณพร้อม ให้คุณลืมตาขึ้น และกลับสู่โลกแห่งความจริงอีกครั้ง รู้สึกได้ถึงความสดชื่น และทรัพยากร ความสงบในตนเอง พร้อมที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวัน พร้อมกลับสู่ความรู้สึก ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ความมั่นใจ และความมั่นคง Hi สวัสดีค่ะ Hello nice to meet you. Could you speak English or Japanese or Thai only? I can speak English and I can speak Thai, not Japanese though. Hello Ken. สวัสดีคุณเจมส์บอนด์นะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีคุณโซดาค่ะ จริงๆแล้ววันนี้แอบจะดู เอ เอส เอ็ม อาร์ นิดนึงเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้ แพนด้าพาทำ meditation เนาะ ดังนั้นเนี่ย อาจจะ อาจจะไม่ได้ทักทายนะคะ แต่ก็คนไหนที่ยังไม่พร้อมจะฟังนะคะ ก็เอาไปฟังได้ในอนาคตนะคะ เอ๊ะผ่อนคลายมากค่ะ ยินดีมากๆค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ไปย้อนฟังอีกรอบนะครับ มาตอนกลาง meditate แล้ว ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆ ถ้าคนไหนที่ชอบนะคะ ก็ย้อนฟังทีหลังได้เนาะเอ๊ะแพนด้ากะว่าจะทำครั้งหน้านะคะ จะลองทำเป็นภาษาอังกฤษด้วย เผื่อคนไหนอยากจะฝึกภาษาเนาะ แต่วันนี้อย่างที่แจ้งนะคะ น่าจะมาแป๊บเดียวทุกคน เพราะว่าอยากจะมาทำด้วยกันนี่แหละก่อนนอนนะคะ นี่ก็ไปประมาณสิบกว่านาทีเนาะ แพนด้าว่าน่าจะโอเคแล้ว อาจจะไลฟ์สั้นนิดนึงนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะเข้ามาฟังค่ะ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ยังไงแพนด้าขอตัวทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่อุตส่าห์เข้ามาฟังกันด้วยนะ เอ๊ะอย่างที่บอกนะคะ ถ้าชอบก็กลับมาย้อนฟังได้ค่ะ อันนี้เปิด อันนี้เปิดเป็นสาธารณะตลอดเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อบอบขอบคุณ member มากๆ แล้วก็ขอบคุณอบหน้าบอด้วยนะคะ ขอบคุณคุณเนเจอร์ ขอบคุณพี่ยอด ขอบคุณคุณอลิซาเบธ ขอบคุณคุณแพรวานะคะ And thank you so much everybody. I hope you have a very good night. Thank you. And I'll see you later. ซึ่งก็คือพรุ่งนี้นี่แหละ พรุ่งนี้ออกศีลแล้วนะคะ แพนด้าจะมาร้องเพลงช่วงบ่าย ถ้าคนไหนสนใจ เอาไว้มาเจอกันได้ค่ะ ยินดีมากๆเลย แพนด้าก็รู้สึกดีที่ได้ทำเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ฝันดีเตกิโร่ใต้เตียงนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ